การรักษาใจให้ผ่องใส มีพระรัตนตรัยเป็นอารมณ์ เป็นทางมาแห่งมหากุศล เพราะพระรัตนตรัย มีอานุภาพไม่มีประมาณ ทั้งยังเป็นแหล่งกำเนิด แห่งบุญกุศล เป็นรัตนะที่ทรงค่าสูงส่ง ใครก็ตาม ที่มีจิตผูกพันกับพระรัตนตรัย จะสร้างบุญใดก็ตาม ย่อมจะได้รับอานิสงส์ยิ่งใหญ่ ใจของผู้นั้น จะถูกกลั่นให้สะอาดบริสุทธิ์ จนกระทั่งสามารถทำใจหยุด ใจนิ่ง เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในได้ เมื่อได้เข้าถึงพระธรรมกายนั้น ก็เท่ากับว่า ได้เข้าถึงตัวจริงของ พระพุทธศาสนา มีวาระแห่งภาษิต ที่ปรากฏอยู่ใน สุทธาปิณฑิยะเถราประทาน ความว่า ใครๆน่ะไม่อาจจะนับบุญ ของบุคคลผู้บูชาพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า หรือพระสาวก ผู้สมควรบูชา ผู้ล่วงทำเครื่องให้เนิ่นช้า ผู้ข้ามความโศกและความร่ำไรแล้ว ว่าบุญนี้น่ะ มีประมาณเท่านั้นเท่านี้ได้ ใครๆน่ะไม่อาจจะนับบุญของบุคคล ผู้บูชา ปูชารหบุคคลเหล่านั้น ผู้ดับแล้ว ไม่มีภัยแต่ที่ไหนๆว่าบุญนี้น่ะ มีประมาณเท่าใด การสั่งสมบุญเป็นกิจที่พึงกระทำอย่างยิ่ง เพราะจะเป็นเสบียงที่เราทั้งหลายจะนำไปสู่ปรโลกได้ บัณฑิตทั้งหลายในกาลก่อน จึงเห็นคุณค่า ของการสร้างบุญมาก ไม่ปล่อยโอกาสอันดีงามให้ผ่านเลยไป โดยไม่ได้ทำอะไร จะตระหนักในใจอย่างยิ่งทีเดียว ถึงมหานิสงส์อันไม่มีประมาณที่จะบังเกิดขึ้น โดยเฉพาะอานิสงส์ใหญ่ อันเกิดจากการบูชาเนื้อนาบุญ มีพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า หรือพระอรหันตสาวก เพราะท่านเหล่านี้น่ะล้วนเป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐสุด การบูชาก็มีอยู่สองประการ คือบูชาด้วยสิ่งของที่เรียกว่าอามิสบูชา ประการที่สองคือ ปฏิบัติบูชา บูชาด้วยการปฏิบัติ ประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่าน นี้ก็เป็นอานิสงส์ใหญ่ที่สุด แต่ในวันนี้ หลวงพ่อจะนำเรื่องราว แห่งการบูชาที่เกิดขึ้นในสมัยก่อน มาเล่าให้ลูกๆทั้งหลายได้รับทราบ ถึงผลแห่งอามิสบูชา ที่กระทำได้อย่างง่ายๆและเราทั้งหลายก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว เป็นเรื่องการสร้างบารมี ของพระอรหันต์องค์หนึ่ง ท่านมีชื่อว่า พระอโทปุพิยะเถระเจ้า พระเถระนี้เนี่ย ในอดีต ก็ได้บำเพ็ญบุญไว้ในพระพุทธเจ้า องค์ก่อนๆสั่งสมบุญอันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานไว้เป็นอันมาก ตามวาระโอกาส จนมาถึง สมัยของพระพุทธเจ้าพระนามวสิขี ท่านได้บังเกิดในตระกูลหนึ่ง เจริญวัยขึ้นก็อยู่ครองเรือน ครั้นต่อมาภายหลัง ท่านเล็งเห็นโทษในกามทั้งหลายว่า เป็นเหตุแห่งทุกข์ จึงออกบวชเป็นฤาษี บำเพ็ญเพียรจนกระทั่ง ได้อภิญญาห้า สมาบัติแปด และถึงความเป็นผู้ชำนาญในคุณวิเศษนั้น อย่างดียิ่ง ท่านอาศัยบำเพ็ญเพียร อยู่ในป่าหิมพานต์ วันหนึ่ง พระอัครสาวก ชื่อว่าอภิภู ได้หลีกเร้นเข้าป่าหิมพานต์เพียงลำพัง พระฤาษีผู้มีฤทธิ์ มองเห็นพระอัครสาวก ก็ใคร่ครวญดู ด้วยความรู้ของตน ก็ทราบว่า สมณะนี้น่ะเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ ยากที่จะหาผู้ใดเปรียบได้ เป็นความโชคดีของเรา เราควรที่จะเอาบุญกับท่าน ท่านคิดอย่างนี้น่ะ ก็ไม่มีทิฏฐิถือตนว่า เป็นผู้มีฤทธิ์เหมือนกัน จึงถือดอกไม้เจ็ดดอก มีกลิ่นหอมขึ้นภูเขา ที่พระเถระยืนอยู่ จากนั้นก็ไหว้พระเถระ แล้วก็เอาดอกไม้ถวายเป็นสังฆบูชา พระเถระเจ้าทรงทราบว่า ฤาษีนี้น่ะเป็นผู้มีฤทธิ์มาก แต่ถึงกระนั้น ด้วยความที่ต้องการบุญ จึงนำดอกไม้มาบูชาเรา พระเถระจึงทำอนุโมทนา ยังใจของฤาษีให้เกิดความปลื้มปิติยิ่งขึ้น หลังจากที่ทำการบูชาพระอัครสาวกแล้ว ก็มุ่งหน้ากลับไปสู่อาสม แล้วเก็บหาบเครื่องบริขาร ได้เดินไปตามระหว่างภูเขา ในระหว่างที่กำลังเดินเพลินๆอยู่นั้น งูเหลือมหิวจัดตัวหนึ่ง กำลังคอยเหยื่อ เมื่อมันเห็นฤาษีเดินมา จึงทิ้งตัวลงรัด ฤาษีไม่ทันตั้งตัวก็ถูกงูเหลือมตัวใหญ่รัดอย่างแรง ท่านสู้กำลังไม่ไหว ก็ได้ทำการละณที่นั้นเอง พร้อมกับใจที่ระลึกถึงบุญที่เพิ่งทำมาเมื่อสักครู่นี้ ด้วยบุญที่ท่านมีฌานไม่เสื่อม ก็ส่งผลให้เข้าถึงพรหมโลก เสวยพรหมสมบัติ พอจุติจากพรหมโลก ก็ไปบังเกิดในสวรรค์ทั้งหกชั้น ด้วยอานุภาพแห่งการบูชาพระอัครสาวก เมื่อลงมาเกิดเป็นมนุษย์ก็สมบูรณ์ไปด้วยมนุษย์สมบัติ ตลอดสามสิบเอ็ดมหากัป ไม่เคยพลัดตกนรกเลย นี้ก็เป็นผลแห่งการบูชาด้วยดอกไม้ จนมาถึงสมัยพุทธกาล ก็ได้บังเกิดในตระกูลแห่งหนึ่ง เจริญวัยแล้ว ฟังธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า มีใจเลื่อมใส ได้ออกบวช บุญเก่าในตัวก็เต็มเปี่ยม บำเพ็ญเพียรไม่นาน ท่านก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ สมบูรณ์ไปด้วยวิชาและจรณะ เห็นไหมจ๊ะ ว่าการบูชาเนื้อนาบุญผู้เลิศ แม้เป็นเพียงอามิสบูชา หากมีใจเลื่อมใสอย่างเต็มเปี่ยมแล้ว ย่อมได้รับอานิสงส์อันไม่มีประมาณ ถึงท่านจะเป็นเพียงพระสาวกก็ตาม ยังได้บุญใหญ่ขนาดนี้ ถ้าได้บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีใจมุ่งตรงต่อพระพุทธองค์ จะได้รับอานิสงส์มากมายเพียงไร เมื่อกล่าวอย่างนี้ หลวงพ่อก็ขอนำเรื่องมาเล่าต่ออีกสักหนึ่งเรื่องนะจ๊ะ เพื่อเป็นการยืนยันว่า หากมีใจเลื่อมใสเสมอกัน แม้ว่าพระพุทธองค์จะทรงพระชนอยู่หรือว่าดับขันธปรินิพพานไปแล้วก็ตาม ก็ยังได้อานิสงส์ใหญ่เหมือนกัน เป็นเรื่องราวการสร้างบารมี ของพระสุธาปิณฑิยะเถระ พระเถระรูปนี้น่ะ เคยเกิดในยุคของพระพุทธเจ้า พระนามว่าสิทธัตถะ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ยังทรงพระชนอยู่ ท่านไม่มีโอกาสสร้างบุญกับพระพุทธองค์ ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ดับขันธปรินิพพาน มหาชนทั้งหลาย พากันสร้างพระเจดีย์ เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ตัวท่านเองก็คิดว่า เราน่ะไม่ได้สร้างบุญ ตอนนี้ เราก็ไม่ควรคลาดจากบุญเหมือนแต่ก่อน จึงได้ร่วมบุญด้วยการใส่ก้อนปูนขาวก่อพระเจดีย์ ด้วยบุญกรรมนั้น ส่งผลให้ท่านไม่พลัดตกไปในอบายภูมิ ตลอด เก้าสิบสี่ มหากัป เสวยเทวสมบัติ อยู่ในเทวโลกอย่างยาวนาน ในกัปที่สามสิบแต่กัปนี้น่ะ ได้เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิถึงสิบสามครั้ง ทรงพระนามว่า ปฏิสังขาระ ทรงสมบูรณ์ด้วยมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง พร้อมด้วยรัตนะเจ็ดประการ เวียนว่ายตายเกิดเสวยสมบัติใหญ่อย่างนี้นะ จนมาถึงสมัยของพระพุทธเจ้าของเรานี้ ท่าน ก็ได้บังเกิดในตระกูลแห่งหนึ่ง บรรลุนิติภาวะแล้ว ก็มีความเลื่อมใส ในพระบรมศาสดา ออกบวชได้ไม่นาน ก็บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ ผู้สมบูรณ์ไปด้วยคุณวิเศษทั้งหลาย หลังจากที่ท่านบรรลุธรรมแล้ว ก็ได้ย้อนอดีตชาติ ไปดูบุพกรรมของตัวท่านเอง พบเห็นมหานิสงส์อันเกิดจากการถวาย ปูนขาว เป็นพุทธบูชา จึงได้เปล่งอุทานออกมาด้วยความโสมนัสว่า ใครๆก็ไม่อาจจะนับบุญของบุคคลผู้บูชาพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า หรือพระสาวกผู้สมควรบูชา ผู้ไม่มีอาสวะกิเลส ผู้ข้ามความโศก และความร่ำไรแล้ว ว่าบุญนี้น่ะ มีประมาณเท่านี้ได้ ใครๆน่ะไม่อาจจะนับบุญของบุคคล ผู้บูชาอรหบุคคลเหล่านั้น ผู้ดับไฟกิเลสแล้ว ไม่มีภัยแต่ที่ไหนๆว่า บุญนี้น่ะ มีประมาณเท่านี้ การที่บุคคลในโลกนี้ พึงให้เป็นใหญ่ในทวีปทั้งสี่ ก็ไม่ถึงเสี้ยวที่สิบหกแห่งการบูชานี้ เพียงแค่เราน่ะมีใจผ่องใส ได้ใส่ก้อนปูนขาว ในระหว่างแผ่นอิฐ ที่พระเจดีย์แห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามวสิทธัตถะ ยังได้อานิสงส์ใหญ่ถึงเพียงนี้ อานุภาพแห่งการบูชานี้เนี่ย ยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณ ที่เราสมบูรณ์ไปด้วยคุณวิเศษทั้งหลาย ก็เพราะอานุภาพแห่งการถวายก้อนปูนขาวเป็นพุทธบูชาแท้ๆเห็นไหมจ๊ะ ว่าพระพุทธเจ้า พระอริยสาวก ท่านเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ ใครๆน่ะไม่สามารถ จะทำการนับ ทำการคำนวณบุญที่เกิดขึ้น จากการบูชาพระองค์ท่านและพระสาวกได้ อานิสงส์อันยิ่งใหญ่เช่นนี้เนี่ย ก็ไม่ได้จำกัดด้วยการ ไม่ได้จำกัดว่า จะต้องบูชาเฉพาะเมื่อพระองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่ อย่างเดียวเท่านั้น แม้บูชาพระพุทธเจดีย์ พุทธปฏิมา เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ก็ได้อานิสงส์ใหญ่เช่นกัน ดังนั้น ให้เชื่อมั่นเถิดนะจ๊ะ ว่าการสร้างบารมีของพวกเราทุกๆคน ที่ได้ทำกันมานั้น เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ได้ดำเนินรอยตาม พระอริยเจ้าทั้งหลาย ให้เราดีใจ ปลื้มปีติใจ และก็ตั้งใจทำความดีกันต่อไป ทุกๆคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ